สวัสดีครับ น้องๆที่น่ารักทุกๆคนครับ วันนี้ก็มากับ ท่าไหนดีeSport นะ ของลุงเบียร์เองนะครับผมก็เป็นท่าหากินเลย นะครับมาดู3ประตูนะ3ประตูก็ได้ใช้งานกันครับผม จังหวะของเซอร์จิโอมาเน่ฮะ คลึงแล้วก็เปิดวาร์ปครับ ไปกับบอล แบบ ใกล้ๆเลยครับผมไม่ห่างครับคลึงแล้วดีดเลยครับ กองหลังก็จะประมาณชะงักชะงักแล้วนะฮะ อีกประตูครับ เหมือนกันคลึง แล้วไป แล้วกดครับผม ส่วนวิธีกดก็ อยู่ในคอมเมนต์นะเดี๋ยว จะพิมพ์ให้ดูนะครับผมว่ากดยังไงเพราะว่า แหม พูดไม่ได้เหมือนกันดิมัน ไม่รู้ดิต้องลองจับจอยดูก่อนนะฮะ น่าจะคลึงแล้วกดปุ่มอะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวแจ้งในคอมเมนต์เนาะอีกประตูครับ อันนี้ไม่มีคลึงนะ ดีดอย่างเดียวนะฮะดีด1จังหวะดีด2จังหวะแล้วอ้อมตัวอันนี้ก็ใช้ได้นะมุมนี้นะแต่มุมอีกฝั่งซ้ายจะไม่ค่อยเข้านะครับไม่เข้าใจว่าทำไมเหมือนกัน ลองแล้ว ต้องดีดฝั่งขวาครับ เนี่ยต้องดีดประมาณฝั่งเนี้ย แล้วมันจะยิงเข้าอ่ะถ้าไปอีกฝั่งหนึ่งอ่ะทางซ้ายมั้ง มันจะไม่ค่อยเข้าจะติดประตูก็งงเหมือนกันเนี่ยลองหลายทีแล้วด้วยครับก็ฝากด้วยครับ ก็คลึงแล้วไปนะ กึ่ง speed boost เมื่อก่อนนี้นะครับผมก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ทุกช่องทางด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่าก็ใช้งานได้อยู่นะเอาแล้วมีลูกไอ้ลูกเขี่ยๆอันนั้นก็ใช้งานได้ดีนะ แต่เกมนี้ไม่ได้มีจังหวะนั้นเนี่ยนะฮะ ก็ขอบคุณครับ